ไปไหนกันน่ะ
ก็ไม่ได้น้ำทะเล
ไปกันเลย
หนูเก่งกับการอยู่ที่ทะเล
ดำน้ำไหมครับ
ดูเสฉวนอุ้ย
ใช่ เดี๋ยวมันจะเดินนะครับ คอยดูนะ มันอาศัยอยู่ในเปลือกหอย เมื่อกี้แม่เจอว่ามันเดินตัวเนี้ย นั่นไงมันมีตัวเล็กด้วย นี่ไงเดินหนีแล้วเห็นไหม เดินหนีแล้ว ปล่อยเขาเดินก่อนนะ ปล่อยเขาเดิน
ตัวเล็ก
ก็เป็นหอยตัวเล็ก
หรือว่าเขาออกลูก
ตัวนี้จะเป็นปูเสฉวน
นี่เฮ้ยมีอีกเยอะเลยนี่
ใช่ใช่ใช่ มันจะเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยอะครับ ใช่ไหนขอดูให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ จับขึ้นมา
นี่ครับ แต่น้องเนยจับยากอะครับมันหนีมันเอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขอดูหน่อยครับว่าข้างในมัน แต่อย่าบีบแรงนะ
อุ้ยหล่น
ตัวเขาจะอยู่ข้างในเปลือกเขาจะใส่อยู่ข้างในนั้นนะครับ
ตกใจจ้า
มีหลายตัว ตัวนี้ก็เดินนาย ตัวนี้
ตัวนี้ขยับครับ
อ่าเขาไหนไหนขอดูหน่อยครับ ไหนไหนสูงสูงหน่อยครับ ตัวนี้ก็เดินนายเปลือกเนี้ย เปลือกใหญ่ครับ
โอ้ย
เปลือกใหญ่ก็เดินเมื่อกี้อ่ะ ขอดูข้างในหน่อยครับ
ตัวใหญ่
ไหน
หรือว่าเป็นครอบครัว
ครอบครัวปูใช่ไหม
นี่นี่ตัวเล็กตัวเล็กนี
นี่นี่เดินแล้วเดินแล้วตัวนี้เดินแล้วตัวนี้เดินแล้ว
่ ของ บรรทุกของมาส่งใคร ฮะ แอบเอาปู
มันหนีมันหนี
เหรอ แอบเอาปูเหรอแอบเอาเนื้อปูไปกินเหรอ
ไหนขอดูหน่อยครับ อ้าฮ่า อย่าบีบเขานะรู้ไหมอ่ะปล่อยเขาได้แล้วครับ
น้องนายจะเอา
อย่าไปดึงนะอย่าดึงอย่าดึงปล่อยไป
ตัว มันกินอีกตัวมันจะขาด อีกตัวมัน
มีสองตัวใช่ไหม
อีกตัวมันหนีครับตัวเบบีมันไปคาบตาตัวนี้ครับตัวเล็กครับ ตัวเล็กจิ๋ว
ตัวนี้เดินละตัวนี้วิ่งใหญ่เลยนายตัวนี้วิ่งใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่วิ่งหนี
วิ่งหนีครอบครัว ของพวกเรา
ไหนไหนขอดูหน่อยครับ มันเดินได้ไหม
เดี๋ยวถ้า
อ่ะแล้วเราต้องเงียบๆก่อนนะ เงียบๆนะครับ มันเดินยัง เงียบๆอีกแป๊บหนึ่งครับ
มันเดินอยู่ครับแต่มันเดินไม่ได้ ต้องจับมันไว้แบบนี้ครับ
เดินแล้วเดินแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเดิน อะไรเนี่ย มายืนอยู่ตรงนี้ อะไรอ่ะ อินหลุด อะไรเนี่ยเพื่อนๆ นอนหงายอยู่ อุ้ย ตกใจหมด
เฮ้ย ตัวอะไรนะ
เหมือนจะเป็นกุ้งเลยนะครับดีดแรงมาก
เอ๊ะไม่เอ๊ะหรือจะเป็นปลาชนิดหนึ่งหรือเปล่า
น้องนายตกใจหมดเลยครับ
เนี่ยเนี่ยมันเข้าไปในดินแล้วมันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
อุ้ย ดีด
เหมือนปลา ตัวเล็กๆนะครับ
เหมือนปลาที่มีขาครับอุ้ยดีดแรงแฮะ อุ๊ย ดีด
หรือจะเป็นกุ้งเต้นนะเหมือนกุ้งเต้นเลยครับ
นี่
กุ้ง เหมือนกุ้งเลยครับ
มันเหมือนอุ้ย ตกใจหมด
<laughs>
มันน่าจะต้องซ่อนอยู่ที่ดินได้มั้งครับ
หอยเดินแล้วหอยไหนเงียบๆไหนเงียบๆไหนเงียบๆเฉยๆเฉยๆที่อย่าขยับตัวสิ